แค่ประตูไปไหนก็ได้ก็สวรรค์แล้วเว้ย
เวลาผมไม่ชอบใครดีดนิ้วไปปั๊บจะหายไป
กลับไปตอนที่เจอเหยาหลีครั้งแรกและเอาให้ท้องเลย วมวมไป
เพื่อนๆเคยรู้สึกเหมือนผมบ้างไหมครับว่าเวลาที่เราดูหนังไซไฟหรือการ์ตูนที่มีเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆแล้วอยากให้มีในชีวิตจริงจริงๆเลยเกาะกองก็อยากรู้เหมือนกันว่าดาราทั้งหลายเนี่ยเขาอยากได้หรืออยากให้มีสิ่งประดิษฐ์อะไรในชีวิตจริงกันบ้าง
ที่อยากได้ก็คือคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ ผมอยากแบบว่าใส่แล้วก็บินออกจากหน้าต่างอ่ะบินแบบเที่ยวทั่วเมืองเลยอย่างเงี้ยอยากไปไหนก็ได้ไปแบบว่าไปไหนก็สะดวกรถก็ไม่ติด
บูมอยากได้โดราเอมอน เพราะว่าคิดสิ่งใดหยิบออกมาจากเป๋า คิดสิ่งใดหยิบออกมาจากเป๋า แล้วมันได้ทุกอย่างเลย จินนี่ยังขอได้สามข้อ โดราเอมอน ฉันมี ฉันมี
สิ่งประดิษฐ์ในการ์ตูนที่เราอยากได้ในชีวิตจริงมีอย่างหนึ่งเครื่องหยุดพูดจะกดไปที่พี่จิ๊บ จะกดไปที่พี่จิ๊บ หยุดพูดโอ้โหสบายหูมาก คือพูดพูดอยู่ปุ๊บเสียงหายไปเลยแต่เขายังพูดอยู่นะเขาจะไม่รู้ว่าเราไม่ได้ยินเขาแล้วว่าเราไม่ได้ยินเขาแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าแบบต้องไปทำธุระแล้วกดปุ๊บ
อยากมีโดราเอมอนเป็นของตัวเองเพราะว่าถ้ามีโดราเอมอนเป็นของตัวเองเนี่ยเชื่อว่าจะใช้งานเป็นกว่าโนบิตะแค่ประตูไปไหนก็ได้ก็สวรรค์แล้วเว้ย <laughs> อยากไป ทุกที่ที่มีสาวๆ <laughs> โอ้โห โอ้โห โดนใจ
ถุงมือธานอสครับผมอยากจะแบบดีดนิ้วได้บ้างเวลาผมไม่ชอบใครดีดนิ้วไปปั๊บจะหายไปหรือว่าเราสามารถดีดโควิด สิบเก้า ได้ไหม <laughs> เราถือว่าเป็นตัวตนได้ไหมดีดให้มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันมีจริงหรือดีดตัวเองก็ได้ให้หายไปเลยจะได้ไม่ต้องทำอะไรเออไปแล้ว
คุณเคยดูพวกอเวนเจอร์ไหมที่มันมี warp ไอตัวด็อกเตอร์อะที่มัน warp แล้วมันทะลุมิติได้อะอยากมีตัวนั้นอะนะที่ห้อยไว้ปุ๊บแล้วเปิดเปิดประตูทะลุมิติแล้วย้อนกลับไปแล้วก็ไม่ซื้อไอ้ปลาคาร์ฟตัวนั้นเพราะแม่งห้าวันผ่านไปแม่งตายแม่งตาย เปลืองตังค์มากเลยแล้วถ้าย้อนกลับไปได้จะกลับไปไกลกว่านั้น กลับไปตอนที่เจอเหยาหลีครั้งแรกและเอาให้ท้องเลยเอาให้ท้องเลยถ้ามีลูกยากนักป่านนี้มีลูกสิบเอ็ด สิบสองคนแล้วล่ะแต่ย้อนกลับไปทำอย่าลืมนะครับห้อยไว้แล้วก็ วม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 ไป อยากได้ยานอะ
คือมันเล็กว่ามันก็อีกไม่นานหรอกที่มันจะมีอะแต่ว่าแบบ ด้วยความที่ประเทศไทยกรุงเทพอะรถมันติดมากไงเราก็เลยแบบอยากเดินทางไปไหนมาไหนด้วย ยานพาหนะที่มันบินได้อะ เพราะว่าแบบเราเห็นในหนังไงแบบโอ้โหเขาแบบเป็นจราจรบนอากาศกันแล้วอะแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะสะดวกกว่าก็เลยอยากได้แบบนั้นครับผม
แต่ที่แน่ๆเรื่องรถบินได้จะไม่ใช่เรื่องเลวไหลอีกต่อไปแล้วนะเพื่อนๆ เพราะบริษัทคายวิชั่นสัญชาติสโลวาเกียได้ทำการเผยโฉมแอร์คาร์รถยนต์บินได้ของจริงพร้อมกับทดสอบขึ้นบินในระยะเวลานานถึง สามสิบห้า นาทีก่อนจะแปลงร่างกายเป็นรถสปอร์ตดีไซน์แหวกแนวภายในระยะเวลา สาม นาทีเท่านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับแหม ยิ่งกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะครับเนี่ยและรถคันนี้ยังถูกติดตั้งเครื่องยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าพร้อมใบพัดแบบตายตัวและร่มชูชีพฉุกเฉินผ่านการทดสอบการบินมาแล้วมากกว่า สี่สิบ ชั่วโมงโดยมีความสูงจากพื้นราว แปดพันสองร้อย ฟุตและทำความเร็วสูงสุดบนอากาศได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ๋งไปเลย แม้ว่าปัจจุบันแอร์คาร์ยังคงเป็นเพียงรถต้นแบบเท่านั้นแต่ก็อาจกลายเป็นทางเลือกใหม่ของการเดินทางในอนาคตข้างหน้าก็เป็นได้นะครับและเราก็จะหมดปัญหาเรื่องรถติดนรกอีกต่อไปแต่ไปติดบนฟ้าแทนเฮ้ยหยอกหยอกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe ให้เกาะกองเราด้วยนะครับ